ขอบคุณที่เข้ามากดติดตามและกดกระดิ่งนะคะ
อืมอยากให้เพื่อนเห็นว่าน่ากินมากดูดิดูความหนัง ดูความพริก ดูความสีสวย เอาแค่ครึ่งเดียวพอนะคะ แล้วก็จะหั่นค่ะเพื่อนๆ ดูความ เพื่อนๆไปทำกินนะคะเพื่อนๆคือ มันสุดยอดอะกบไม่ไม่ได้โม้นะคะไม่ได้โม้ มีดไม่คมนะคะก็เลย โอเคค่ะเดี๋ยวกบหั่นก่อน
นี่ค่ะเพื่อนๆแหนม ถั่วแล้วก็ขิงนะคะผักของกบก็จะผัก ผักชีนะคะแล้วก็มิ้นท์นะคะเพื่อนๆแล้วก็มีพริกนี่แล้วกบก็จะเอาไอ้นี้ไปกินด้วย สวัสดีค่ะเพื่อนๆมาพบกับกบอีกแล้วนะคะมาวันนี้กบ จะพาเพื่อนๆมากินแหนมนะคะแหนมที่กบทำนะคะแล้วก็บาร์บีคิวที่กบทำนะคะกว่าจะตั้งกล้องได้ตอนนี้ก็คือเย็นแล้วนะคะเพื่อนๆก็โอเค อย่างแรกกบก็ ทนความเล้าหรือของเด็กน้อยไม่ไหวนะคะน้องเก้าแสนนะคะหลานชายนะคะบอกนะกบเมื่อไหร่นะกบจะทำกินโชว์ให้ผมดูหน่อยนะคะโอเคหลานเก้า นะกบนี่ลงทุนนะเนี่ย <laughs> ปกตินะกบจะทำแต่อาหารนะใช่ไหมแล้วก็พาไปเที่ยวแต่ครั้งนี้ ทนเสียงลบเล้าของเด็กไม่ได้จริงๆเด็กเด็กบอกว่านะกบ อ่าทำ คือกบก็กบก็ไม่ค่อยกบกินอาหารไม่ค่อยอร่อยนะคะเพื่อนๆก็เลยรู้สึกว่าไม่กล้าแบบไม่กล้าที่จะพาเพื่อนๆกินนะคะเพื่อนๆมาค่ะเรามาเริ่มกันก็จะเหมือนเดิมนะคะนี่ก็จะเป็นแหนมแหนมที่กบทำ แหนมที่กบทำก็คือทำแล้วกินได้นะคะเพื่อนๆทำแล้วกินได้นะคะมามาเริ่มกันเลย แล้วก็ผัก อร่อย ตามด้วยพริก อืม เผ็ดสะใจจริงๆนะคะเพื่อนๆ กบกินไม่ค่อย พริกอันนี้หวานมากกบ กบก็งงปกติกบไม่กินนะ แต่หวานอ่ะ มันหวานแบบหวานอ่ะ กบชอบผักนี้มากเวลากินเมี่ยง ถั่ว ขอมิ้นท์หน่อย ผักสะระแหน่นะคะเพื่อนๆ น้ำดอกคำฝอย <laughs> คุณดูเรียกน้ำดอกคำฝอย เพื่อนๆเห็นไหม อร่อยจริงๆ กบ confirm นะคะเพื่อนๆ ส่วนมาก อาหารที่กบ ทำลงไปนะคะ กบกินทุกอย่าง ขิงค่ะไม่เหลือนะคะเพื่อนๆ คือสิ่งที่กบ ทำ ทำลงไปนั่นคือกินนะคะ <laughs> แล้วกบก็ อย่างที่บอกนะคะกบกิน รู้สึกว่า กินแล้วแบบ ไม่ชวนให้เพื่อนๆอยากกินด้วยก็เลย <laughs> ไม่ค่อยกล้าที่จะกินนะคะเพื่อนๆอร่อย สามีบอกว่าผักแต่มองไม่เห็นในกล้อง อืมอร่อยนะ แก้มถั่ว ขิงแล้วก็ผัก เมนูนี้เป็นเมนูกับแกล้มได้เลยนะคะเพื่อนๆ จริงๆแล้วกบก็เป็นกับแกล้ม <laughs> คิดถึงบ้าน กินเมนูแบบนี้นะคะเพื่อนๆ คิดถึงบ้านคิดถึงเพื่อน อร่อย อร่อยครับเพื่อนๆ พริก สามีกบก็เดินไปเดินมาอยู่ข้างเนี่ยแหละค่ะเพื่อนๆช่วยดูเรามากินนี่ บาร์บีคิว อร่อยจริงๆนะเพื่อนๆนะ confirm
จะเอากาแฟไหมจะเอาให้
อร่อยค่ะ อร่อยเพื่อนๆ บางคนก็ ชอบทานเนื้อ ก็ทำบาร์บีคิวเนื้อ กบจะทำไม่หมดนะแค่อยากมาชวนเพื่อนๆ กินนะคะเพื่อนๆ แหนมกบจะกินไม่หมดแต่บาร์บีคิวหมด ปกติกบกินแหนมไม่ค่อยเก่งนะเพื่อนๆ ส่วนมากสามีกบจะเป็นคนกินมากกว่าค่ะแหนมอะ กบจะกินอาหารดิบเป็นเป็น เป็นบางอย่าง อย่างกุ้งแช่น้ำปลากบก็ไม่กินนะคะ แล้วก็ แซลมอนกบก็ ที่ไม่กินไม่ใช่อะไรนะคะรู้สึกว่ากินแล้ว กินบ่เป็นนะ <laughs> แต่ถ้าหั่น แต่ถ้าหั่นเป็นชิ้นเล็กๆแล้วอย่างแซลมอนนะคะเพื่อนๆหั่นเป็นชิ้นเล็กๆแล้วก็ เอามาทำก็อร่อยกินได้อยู่ กุ้งอะค่ะก็กุ้งแช่น้ำปลากบก็อาจจะเป็นไซส์เล็กๆกินได้เล็กๆกดตัวใหญ่ แต่เวลากบเห็นเพื่อนๆกบ กินเนี่ยน้ำลายไหลแล้ว อืม อร่อย สับปะรด อืมมาที่สองนะคะ บาร์บีคิวเนี่ย จริงๆกบชอบเนื้อมากนะ อืม มันนุ่มมาก กบก็ไม่รู้จะชวนเพื่อนๆคุยอะไร <laughs> พริกหยวกเนี่ยกินดิบก็อร่อยนะคะเพื่อนเอามาย่างก็ยิ่งอร่อยเนาะ อ๋อเพื่อน อืม กบขอสารภาพเพื่อนๆเลยนะคะว่า ว่ากบเนี่ย เป็นคนที่ไม่ค่อยกินมะเขือเทศ <laughs> เวลา เวลาอ่า เวลาตำส้มตำนะสามีกบกิน แต่แปลกนะคะเพื่อนๆพอเอามาย่างอ่ะกิน กินสด ไม่ค่อยไม่ค่อยไม่กินไม่ค่อยได้ อืมหมดแล้ว ส่วนแหนมที่เหลือเดี๋ยวกบจะให้สามีกินนะคะไม่ไม่ทิ้งนะคะเพื่อนๆ
มี แม่นาคคาดขนม
มีตัวแจมอยู่ข้างเดินไปเดินมาอยากเข้ากล้องหรือเปล่าไม่แน่ใจโอเคค่ะเพื่อนขอบคุณมากๆนะคะที่รับชมคลิปของกบนะคะขอบคุณทุกการติดตามขอบคุณทุกการคอมเมนต์ขอบคุณทุกไลค์ขอบคุณที่เป็นเพื่อนกันนะคะเพื่อนๆขอบคุณทุกกำลังใจและมิตรภาพดีๆนะคะที่ส่งให้กบทุกวันนะคะเพราะกบลงคลิปทุกวันเนาะก็ ก็ขอบคุณจริงๆนะคะเพื่อนๆที่คอยเข้ามาให้กำลังใจแล้วก็สนับสนุนกบทุกคลิปนะคะเพื่อนๆกบก็ กลับไปเยี่ยมเพื่อนๆทุกวันนะคะเพื่อนๆเพื่อนๆรักษาสุขภาพนะคะดูแลรักษาสุขภาพนะคะเพื่อนๆเพราะว่า ก็ เป็นกำลังใจให้สู้ๆทุกคนนะคะเพื่อนๆสถานการณ์เศรษฐกิจก็ไม่ค่อยดีนะคะเพื่อนๆก็สู้ๆนะคะเพื่อนๆทุกท่าน โอเคค่ะเพื่อนๆกบไปละขอบคุณมากๆนะคะที่รับชมนะคะรักษาสุขภาพค่ะบ๊ายบายรักเพื่อนๆทุกคนค่ะ <laughs>